หายแซบ โอ้ อยู่นี่ครับนี่ บอกแล้ว รูนี้ต้องอยู่ เรียบร้อย โอ้โห โดนอีกแล้วครับผม โอ้โห โอ้ โดนครับ โดน โอ้ หมาน หมาน หมานแจ๋ว โอ้ สวัสดีครับผม พบกับผม อ๊อฟ คนหากินครับ วันนี้จะพาไปดักหนูเหมือนเดิมครับ ดักหนูซ้ำหมายเขาอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่ดูรอยแล้วก็ยังมีขี้มีรอยกัดหญ้าใหม่ๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันละ ทำงานเลิกงานมาก็ไปช่วยพ่อดูข้าวโพดนะครับ ไม่ได้ว่างมาดักหนูหากินเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะพามาดักครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูตอนผมดักครับ นี่นะครับ ดักซ้ำหมายจริงๆครับ นู่นอีกอันนึง เนี่ยมันยังพอมีร่องรอยใหม่ๆอยู่ รอยกัดหญ้าใหม่ๆครับนี่ นี่ มีขี้อยู่ ขี้ใหม่ๆเลย เดี๋ยวมารอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดักให้ดู เผื่อมันต้องมีตัวเหลือมั่งเลยครับผม โอเคครับ นี่ครับ ดักกับเหล็กแบบโบราณนะครับ บางที่ก็เรียกว่ากับอีแปะอะไรนั่นแหละครับ ด้วยเหยื่อลำอ่อนครับ เหยื่อลำอ่อนผสมน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะดักให้ดูครับ ดักครับ ลำอ่อนผสมน้ำ แปะแปะแปะเลยครับ แปะแบบนี้ครับ ดักได้เลยครับ ชอบใครชอบมันครับ หมิ่นๆก็ได้ครับ หนูแตะปุ๊บแปะเลยอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ตามทางมันนะครับผม โอเคครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับ อย่าลืมมัดเชือกด้วยนะครับ ถ้าหนูติดมันก็ไม่หาย ถ้าเกิดคนมาขโมยก็หายครับ <laughs> โอเคครับ นี่ครับ ตอนที่ผมมาดูทางหนู ผมเห็นหนูอะ มันวิ่งเข้ารูเนี่ย ผมจะดักตรงนี้ดูนะครับ ดักตามร่องน้ำใหญ่ๆครับ น่าจะมีตัว นี่ครับร่องน้ำครับ ใหญ่ๆแบบนี้น่าโดนครับ โอเคครับ ครับผมย้ายมาอีกหมายหนึ่งครับ เจอคนดักไปอีกแล้วครับ หนูน่าจะอยู่หรือไม่อยู่ อุ้ยแต่คุ้ยๆใหม่ๆอย่างนี้น่าจะอยู่นะครับนี่ คุ้ยใหม่เลยมาลองดูครับ นี่ครับ ทางใหม่ๆเลยครับนี่ อยู่แน่รูนี้อยู่แน่อยู่แน่ แห้งแล้งแล้วครับ แถวบ้านผม โอเคครับ นี่ครับ ดักนี้นะครับผม รูอยู่นี้ ดักตรงนี้เลยครับ มันมีตัวอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะกินกลับหรือเปล่าครับ รอชมครับ ทางแบบนี้น่าจะอยู่นะครับเนี่ย ทางใหม่ๆนี้ ผมดักในตรงนี้เลย ทางใหม่ๆเอาลองดูครับ ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันครับผม นี่ครับรูแบบนี้มันจะมีหนูหรือเปล่าครับ แต่มันเลื่อมดีนะ แต่มันทางมันก็มีอยู่ครับ แต่ดินมันแข็งดูไม่รู้หรอกครับ ลองดูนะครับเนาะ เผื่อฟลุกครับ โอเคครับ นี่ครับ เลื่อมๆแบบนี้ ดินมันแข็งครับ มันดูยากต้องลองดูครับผม โอเคครับ โอ้หมายที่3แล้วครับผม วันนี้ดัก3หมาย หนูไม่ค่อยมีครับ หมายนี้ก็ซ้ำครับ ซ้ำของผมนี่นะครับ รอบนั้นผมมาดักตั้งนานแล้วครับ หนูลูกมันตัวเล็กอยู่ ตอนนี้กลับมารูเต็มเลย ดูว่าจะได้กันหรือเปล่าครับ อุ้ย อันตรายนะครับ ผมว่าลั่น อุ้ยรอดครับ โอเคครับ นี่ครับวิธีดัก นี่ หน้ารูครับนี่ หน้ารูครับ ง่ายๆเลยครับ ขี้เกียจดักละ โอเคครับ มีอีกรูนึงครับ เหมือนเดิมครับ กับเหล็ก รุ่นโบราณ กับลำอ่อนครับ ดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ตัวหนูมันจะกินหรือเปล่า รอติดตามชมครับ วันนี้คลิปน่าจะยาวหน่อยนะครับ คลิปยาวครับ วันนี้ดักหลายที่ ชมกันแบบยาวๆเลยครับผม นี่ครับ หน้ารูครับ โอเคครับ นี่ครับ ลองดักทางให้ดูหน่อย นี่ครับ ดักทางมันนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ทางหนูเลื่อมๆ อย่างนี้ เลื่อมๆ นี่ครับ เลื่อมๆ ตลอดครับผม นี่รูครับนี่ รูเต็มเลยครับ รูเต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับนี่ รูเต็มเลย ทางสวยๆ เลยครับนี่ วันนี้ไม่ได้เอาบ่วงมาครับ เน้นกับเหล็กอย่างเดียว โอเคครับ ครับผม ได้เวลายามหนูแล้วครับ ไปครับ มาดักซ้ำหมายครับ สิเป็นตาบ่น้อ ซ้ำหมายเขาครับ หนูก็ทางเก่าๆ ครับ หลังแรกครับ โอ้ย อยู่ซื่อๆ อยู่ครับนั่น หลังที่สองครับ กับดักหายแซบ โอ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ย โดน โดน โดนครับผม โอ้โห มาแล้วหนึ่งแต้ม มาแล้วหนึ่งแต้ม โอ้โห มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ นึกว่าจะเหี่ยวซะแล้วนี่ เพิ่งติดเมื่อกี้เลยมั้งนี่ นิ่มๆ อยู่เลย โอ้ย นี่ครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ ครับ หนูครัว เดี๋ยวดักไว้ต่อครับ เข้าถุงหมานปุ๊บ เรียบร้อย เหยื่อเก่ายังอยู่ครับ เจอเหยื่อเก่ายังอยู่ ดักต่อครับ ดักต่อ เผื่อติดอีกพรุ่งนี้ โอเคครับ นี่ครับ ดักตรงนี้ครับ ไปต่อครับผม คิดว่าจะเหี่ยวซะแล้ว ยังหมานอยู่ครับผม ไปครับ คะนานี้เป็นไงเนาะครับ ที่ว่ารูมันน่าอยู่ แต่มันน่าอยู่จริงเนาะ จะมีหนูกินเหยื่อเราหรือเปล่า อยู่ตรงไหนเนาะ นี่ไง ยังอยู่เฉยๆ อยู่เลยนี่ กลับอะ ไปต่อครับ วันนี้ดักหลายที่ครับ สามที่เลย ตรงนี้ดักอยู่ห้าหลัง โอ้โห กับดักลั่นครับ โดนแล้วครับ นี่ครับ เจ้าถิ่นอีกแล้ว นี่ครับ เป็นไงครับ โอเคครับผม ดูรูอย่างใหญ่ แต่ตัวมันเล็กนิดเดียว โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดักไว้ที่เดิมครับ หนูเล็กกวนก่อนนะ วันนี้เดือนแจ้งซะด้วยดิ โอเคครับ นี่ครับ วันนี้เดือนแจ้งซะด้วยครับ แจ้งโจโละเลย โอเคครับ ไปอีกที่ครับผม ครับ ต่อครับผม มาถึงอีกที่แล้วครับ เป้าหมายวันนี้สามตัวครับ ดักแค่ 20 อัน เราดักซ้ำหมายครับ ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันครับ ลูกค้าไม่ค่อยมีครับ เลยดักนิดเดียว ปกติผมจะดักเป็นร้อยครับผม ไปครับ หลังแรกครับ โอ้โห โดนเจ้าถิ่นอีกแล้ว โอ้ แย่สิครับผมแบบนี้ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับผม เจ้าถิ่นเล่นงานแบบนี้แย่เลยครับผม หนูเล็กออกก่อนเนาะ ต่อครับ หลังนี้ว่าไง อยู่เหมือนเดิม อื้อหือ เอาอีกแล้วครับนี่ โอ้ย แบบนี้เนาะ <laughs> แย่ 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 <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอ้ย ต่อครับ มาดูตอนเที่ยงเห็นหนูมันวิ่ง วิ่งเข้ารูเนี่ย โอ้ย ยังไม่กินครับนี่ เหี่ยวซะละมั้งผม หมายนี้ ได้แต่หนูสิง หนูเจ้าถิ่น โอ้ย อยู่เฉยๆ อยู่ครับนี่ ไปอีกฝั่งนึงครับ จะมาหมานแต่หนูสิงก็ไม่ได้เด้อ นี่ โอ้ยวะ เพิ่งพูดไปแมบๆ อยู่นี่ โดนอีกแล้วนี่ สามตัวติดๆ โอ้ เซ็งเซ็ง โอ้ แย่ คือมาหมานแท้เนาะ เอาครับ หลังสุดท้ายของหมายนี้ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ เอาอีกแล้วนี่ โอ้ย ว่ะ สี่ตัวว่ะ หมายนี้นี่ โอ้ย โอ้ย เนาะ จะว่ายังไงหรอกเว้ย ไปครับผม เดี๋ยวไปต่ออีกหมายนึงครับ ครับ ถึงหมายที่สามแล้วครับ ดักไว้ไกลกันหน่อย โอ้ย หนู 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 โอ้ย หนูตัวยังใหญ่เลย ไม่กินกับเนาะ โอ้ย ยังอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย หนูตัวยังใหญ่เลยครับนี่ วิ่งอยู่บนตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย ไม่กินกับมั้งนี่ เอาแล้ว แห้วมาแล้วผม โอ้ย กับดักเฉยๆ ทุกอย่างเลยครับนี่ โอ้ย มาแล้วผม โอ้ ไม่กินกับบ่นี่ มีหนูเนาะ แต่ไม่กินกับ โอ้ นี่ครับนี่ ดูทางนี่ เป็นร่องเลยนี่ ไม่กินกับเนาะ โอ้ เหี่ยวซะแล้วนี่ ดูทรงออกเลยนี่ นี่รูมันนี่ ใหม่ๆ เลยนี่ ไม่กินกับเนาะ นี่ โอเคครับ กับดักหมดละ ได้แค่ตัวเดียวนี่นะครับผม พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ นี่ครับ ผลงานตัวเดียว ดีกว่าแห้วเนาะ โอเคครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มายามหนูครับ เก็บกับดัก มาดูว่าจะได้กี่ตัวครับ ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันครับ ขอแค่อีกสองแต้มพอครับวันนี้ ดักน้อยครับ โอเคครับ หลังแรกนะครับ กับดักหายแซบ โอ้ อยู่นี่ครับนี่ บอกแล้ว รูนี้ต้องอยู่ เรียบร้อยครับ มาครับ แต้มแรกครับ น้อย แล้วต้องโดน นี่ครับ เละเลย โอเคครับ ครับ หลังที่สองครับ อยู่พุ่มข้างหน้านี่ครับ จะหมานไหมเนาะวันนี้เนาะ อีกแต้มหนึ่งก็ถึงเป้าหมายแล้วครับ หนูมันหายากครับ อุ้ย กับดักลั่นครับ โอ้โห โดนอีกแล้วครับผม โอ้โห โดนอีกแล้วครับ โอ้ย ยังไม่ตายครับ จะหลุดแล้ว โอ้ นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ มันก็หนูผีเลย <laughs> นี่ได้ถึงเป้าหมายแล้วครับผมวันนี้ หมายนี้เหมือนจะไม่มีหนูแต่หนูหลังนี้โดนอีกแล้วครับ โอ้โห เจ้าถิ่นเล่นงานผมอีกแล้ว เมื่อคืนนี้จัดไปห้านะครับนี่ เช้ามาจัดอีกหนึ่ง โอเค ดักกับดักแค่ 20 อันนะครับ พอได้กิน พอได้กิน พอได้แจก ไม่พอขายแล้วครับ อยู่เฉยๆ อยู่ครับนี่ หนูไม่มาเลย ครับ หลังต่อไปครับ รูใหญ่ๆ สวยๆ เนี่ย ทางเลื่อมๆ เนี่ย โอ้ โดนครับ โดน โอ้ หมาน หมาน หมานแจ๋ว โอ้ ตัวใหญ่ด้วย เมื่อคืนได้เจ้าถิ่นไปครับ วันนี้ได้เจ้าของรูแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปอีกหมายหนึ่งครับ โอ้ โดนแต่หนูสิงนี่ สุดท้าย หนูสิงอีกแล้ว โอ้ย สุดท้าย หนูสิงอีกแล้ว โอ้ย มาครับ มาถึงหมายที่สามครับ เมื่อกี้เจ้าของนามากวนนะครับ มาช่วยยามว่างั้น หมายนี้แห้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เช้ามาก็แห้วเหมือนเดิมครับผม โอ้ย จะได้สักตัวไหมเนาะหมายนี้ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ดูดิ มันคุ้ยออกมาใหม่ๆ นี่ แต่มันไม่กินกับดักครับ มาเรื่องแล้วไงผม เดินไกลซะด้วยสิ ตรงนี้ มันไม่กินกับดักครับ โจ๊บ พังครับ <laughs> หนูไม่กินกับดักเนาะ มันก็ไม่ได้แหละ โอ้ยเนาะ เนี่ย หมายนี้สงสัยจะแห้วแล้วครับ ไม่กินเลยนะแถวนี้ หนูมันไปไหนหมดวะ ทางก็เลื่อมๆอยู่นะ เออ กับดักลั่น เรียบร้อย นึกว่าแต่จะเหี่ยวซะแล้ว โอ้ หมาน หมาน หมานมา โอ้ ได้เกินเป้าครับวันนี้ กะไว้ได้สามตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ ครับ นี่ก็ได้สี่ตัวครับ สี่ตัวครับ โอเคครับ ยังพอหมานอยู่ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามอ๊อฟคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศเช้าๆครับ นู่นครับ โอเคครับ สวัสดีครับ